ก็จะมาสอนวิธีลากหัวนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ใครที่รู้แล้วก็ข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ ไปดูคลิปอื่นนะ ใครที่ลากหัวไปแล้ว หรือว่าใครที่แบบว่าลากหัวไปแล้วแต่ยังไม่เก่งนะ ผมจะมาสอนวิธีการลากหัว ตอนแรกผมก็ลากหัวไม่เป็นครับ ตอนนี้ก็ไม่เป็นเหมือนเดิมมั้ง ถามว่าการลากหัวเนี่ยมันลากไงนะ เราต้องดูก่อนนะว่าปืนที่เราใช้เนี่ยคือปืนอะไร Desert ก็ไว้ลากใกล้อันเนี้ยนี่อย่างเงี้ย แล้วผมจะไปสอนวางเป้าอะไรพวกนี้ก่อนนะครับ ในการที่เราจะเล่นลากหัวเป็นน่ะ เราต้องรู้ก่อนนะครับว่า เราเนี่ยจะเล่นไปเพื่ออะไรนะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอะถ้าไม่ใช่ Charger ก็ไม่ต้องเล่นก็ได้นะ คือผมอะเป็นคนที่ชอบชาร์จเข้าชาร์จมากๆนะ แต่ส่วนใหญ่ก็ตายนะทุกคน เกม bug นะครับ ตั้ง ice wall ไม่ติด ทุกคนน่าจะเคยเจอกันแล้ว ก็วันนี้นะ ผมก็จะมาสอนนะครับ ว่าวิธีลากหัวลากไงนะดูนะทุกคน ให้มันอยู่สักประมาณนี้นี่ ให้เป้ามันอยู่สักประมาณนี้ เห็นไหมทุกคน เนี่ยแต่ scope มันจะล็อกตัวนะ เอาให้เป้ามันอยู่สักแบบ ประมาณเนี้ย ถามว่าให้มันขึ้นยังไงนะ ให้มันขึ้นแดงอย่างนี้นะ ให้แบบว่าไอ้ขอบของไอ้ตรงที่เล็งอ่ะ มันมีอยู่แถวแขน ทีนี้ก็ลากขึ้น นี้ชึบ ถามว่าลากไงนะ ลากมันจะมีวิธีลากสองแบบทุกคน ก็คือลากแบบเฉียงเฉียงนี้ เดี๋ยวมันก็จะล็อกหัวอัตโนมัติเลย อันนี้ผมกดลากแบบเฉียงนะ นี่ ถามว่าวิธีลากแบบเฉียงเนี่ย มันดีไหม ดีนะ แต่มันวางเป้ายากนะ นี่สมัยนี้นี่ คือผมจะลากเฉียงขึ้นนะ มันต้องทำให้เป็นรูปถูกอะ่ะ เนี่ย ทุกคนรู้จักเครื่องหมายติ๊กถูกไหมเนี่ยอย่างนั้นอะลากให้เป็นเครื่องหมายติ๊กถูก คือลากเฉียงแล้วค่อยขึ้น อย่างนี้ทุกคน สมมติเนาะ เฉียง ไม่ใช่สิ อย่างนี้ แล้วค่อยขึ้น ไปทำแบบเร็วๆนะ แบบนี้นะ มันก็จะได้อย่างนี้นะ หรือมีวิธีอีกแบบหนึ่งทุกคน คือเอาเป้าไว้บนหัว นี่ก็ลาก นี่ แบบนี้มันจะต้องแบบว่ากะน้ำหนัก คือผมอาจจะชอบเป็นคนที่มือแรง ผมเป็นคนชอบลากแรงนะจริงๆ ก็ถ้าใครยังไม่มีตั้งค่าในใจก็ไปดูช่องผมได้นะ ตั้งค่าเนี้ยมันก็จะต้องแบบลากเบาๆนะ โอ้ยขออภัย เนี่ยมันจะต้องลากเบาๆ มันไม่อยู่กับตั้งค่าหรอกทุกคน จะมาเปรียบเทียบการลากแรงกับลากเบานะผมจะลาก AC แบบสูงแบบแรงๆขึ้นไหม เห็นไหมไม่ขึ้นติดตัว ลากเบาๆ เอ้ย น่ะเห็นไหมลากเบามันก็ติดนะ Desert อันนี้ลากปกติ ก็คือลากเบาๆ อันนี้ลากแรงเห็นไหมลากแรงก็ไม่ติดนะ สองควงเหมือนกันดูนะอันนี้ลากแรง เนี่ยเห็นไหมลากแรง มันก็ไม่ได้ติดอะไรทุกคนมันต้องลากเบาๆ แต่เบาไปก็ไม่ดีนะ แนะนำทุกคนซองควงให้ลากแรงกว่า AC กับไอ้ Desert ถามว่าทำไมถึงเรียกเป็น AC แผ่นนี้มันบัฟอะ หัวแรงขึ้น คือแบบว่า เราต้องฝึกวางเป้านะ เล่นลากหัวบ่อยๆนะมันจะได้ฝึกวางเป้าได้ง่ายๆผมเอาซองควงเม็ดเดียวเอ้ยไม่ตาย <laughs> ตั้งค่านี้มันก็ไม่ได้ดีมากนะ ผมเล่นแล้วรู้สึกไม่ถนัดเลย เราก็ต้องฝึกวางเป้านะให้วางไว้สักระยะนี้ถ้าสมมุติว่าเราลากหัวพลาดอย่างนี้ เช่นนี้ปุ๊บ ให้เราลองวนตัว นี่วนตัว ลองวนดู เห็นไหม พอเรายิงไปปุ๊บไม่ได้ก็วน ไม่ได้ก็วนแล้วก็ยิงใหม่ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือสับปืน สับปืนนะแล้วก็วิ่งไปมานะ เนี่ย ให้เขางงนะ ส่วนถ้าระยะประชิดเนี่ย ถ้าสมมติอยู่ในระยะนี้ปุ๊บอ่ะ ให้ทุกคนเนี่ย วางเป้าไว้เหนือหัว นี้ มันต้องระยะใกล้ คือมันต้องลากแรงนะ เห็นไหมอันนี้ผมลากแรงสุดละ เห็นไหมถ้าลากแรงมันก็ขึ้นนะเนี่ย ขึ้นทุกนัดด้วยประเด็น อันนี้คือผมลากเบานะ เห็นไหมแต่ถ้าอันนี้คือผมก็จะลากเบาไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะขึ้นแดงเห็นไหมมันไม่มีโอกาสขึ้นแดงนะ ถ้าสมมติผมลากแรงล่ะ เนี่ยเห็นไหมลากแรงมันก็ขึ้นแดงตลอดนะ เอาเนี่ย ไม่เชื่อดู คือการลากหัวเนี่ยมันต้องฝึกซ้อมบ่อยๆนะ ถ้าแบบว่าไม่ได้ฝึกนานอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเล่นกากขึ้น คือลากหัวเนี่ยมันต้องฝึกเล่นบ่อยๆ เนาะ เดี๋ยวผมจะไปปรับบทอันนี้ให้มัน ไม้ไก่แป๊บนึง ระยะนี้เลย ก็ เนี่ยนะถ้าสมมติศัตรูเขาวิ่งอยู่นะ เราก็จะไม่เรามีโอกาสลากหัวได้น้อยนะทุกคน เห็นไหม แต่ทุกคนนะถ้าศัตรูเขาวิ่งปกติล่ะ เราต้องกะจังหวะดีๆรอให้บอทมันยืนนิ่ง คือเรามีโอกาสประมาณว่าพอเวลาเขาตั้ง ice wall เนาะ เนี่ย เหมือนมาว่าตอนเขากำลังตั้ง ice wall อยู่อะ เนี่ยคิดดูดิ ขนาดผมลากหัวเป็นผมยังว่ายากเลยถ้าลากตอนวิ่งอะ คือมันถามว่ามันลากได้ไหมมันลากได้แต่ว่ามันมีโอกาสน้อยที่จะลากติดนะ คือมันต้องกะจังหวะดีๆอะถ้าเราจะเล่นไฮไลท์จริงๆนะมันต้องมีจังหวะหนึ่งที่ศัตรูเผลอยิงเราก็คือสมมติว่าศัตรูเขาอยากจะยืนแลกเนาะสมมติเขาลากหัวไม่เป็นเนาะเห็นอะ เขาก็จะยืนยิงใช่ไหมแล้วก็มีโอกาสลากเพราะพอเวลาเขายืนนิ่งอะทุกคนดูนะ พอเวลาเขายืนนิ่งปุ๊บอะดูนะ มันจะลากง่ายขึ้นไหมดูนะ นี่ มันก็ลากง่ายขึ้นเห็นไหม มันก็จะติดตัวมากขึ้นนะ ลองใช้วิธีที่ผมบอกดู ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยชินนะ ไม่ใช้ Desert เนี่ย เห็นไหมมันก็ลากง่ายขึ้นเห็นไหม นี่เห็นไหมก็ลากง่ายขึ้น สมมุติว่านี่เป็น ice wall ปุ๊บ แล้วศัตรูอยู่ตรงนั้นนะ อันนี้ผมจะสอนใช้ skill ออสการ์ด้วยนะ ว่าออสการ์เนี่ยมันใช้กับอันเนี้ยมันดียังไงนะ เอ้าพุ่งไม่ตรงเฉยเลยเอา ใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ เนี่ยเราพุ่งเข้ามาปุ๊บเรา dash ไม่ดิไม่ใช่ dash พุ่งเข้ามาแล้วแบบกระโดดยัดเข้าหัวเลย ทำแบบเมื่อกี้นะเห็นไหมเห็นไหมที่ผมทำเมื่อกี้ ทำแบบนั้นนะ ถ้าไม่เข้าหัวเนี่ยเราก็พยายามจุกตั้ง ice wall นะ ถ้าพร้อมอะไรก็กระโดดเข้าไปแล้วก็ใส่อย่างนี้เลย ก็คือให้เราแบบว่าถ้าเราใช้ออสการ์ทัศยะนะอันนี้ผมยังไม่ได้ซื้อทัศยะนะก็มันจะเป็นการสอนใช้ skill เป็นในตัวนะ นี่สมมติผมใช้ออสการ์เนาะ นะ ถ้าเป็นปืนประชิดสมมติอันนี้เนาะ Desert ระยะใกล้อ่ะมันก็ไม่เข้าหรอกเนาะ มันคงไม่มีใครทำเข้าหัวได้หรอกเนาะถ้า Desert ระยะนั้นอ่ะอันนี้พอว่าได้อยู่ มันก็พอได้ คือมันต้องดูด้วยนะถ้าสมมติว่าเราจะเข้าชาร์จเนี่ยอันนั้นนี่คืออยู่ในหัวข้อที่เราพอเวลาเราจะเข้าชาร์จเนี่ย อ่ะ แบบไหน สมมตินะ ว่าผมใช้ทัศยะ พุ่งไปปุ๊บ เข้าไปเลย ไม่ว่าจะหัวหรือไม่หัวก็เข้าไปเล่นได้อันนี้ผมแค่จะสอนเฉยๆนะ ว่าเผื่อเวลาคนไหนจะเข้าชาร์จเนี่ย มันควรเข้าชาร์จยังไง ให้แบบว่า ลากหัวได้ง่ายขึ้นนะ ก็ต้อง dash แล้วก็กะจังหวะเอานะ ลองแบบว่าใช้หลายๆปืนลากนะ เผื่อมันมีโอกาสจะเข้านะ ปืนใกล้นะ อ่ะ นะ เห็นไหม ถ้าลากองศาเนี่ยมันก็คงไม่เข้าหรอกเนาะ นะ มันก็คงไม่เข้า เชื่อมดิ ก็คือบางทีอ่ะ เราจะต้องแบบว่า ฝึกให้มันชินนะ ฝึกแบบไหน หมายถึงว่าคือแบบว่า ให้ลองฝึกแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เล่นนะบ่อยๆ เล่นไฮบ่อยๆนะ มันจะได้ฝึก นี่บางทีก็สับปืน เห็นไหมก็สับปืนนะ ไม่ก็จะใช้หมัดแทนก็ได้เนี่ย พอไม่ติดปุ๊บก็ใช้หมัด พอไม่ติดปุ๊บก็ใช้ ทึบเนี่ยประมาณนี้ ก็ลองใช้ดูนะ อาจจะไม่เกี่ยวกับตั้งค่านะไอ้ตัวเนี้ย มันเกี่ยวกับฝีมือของคนที่ใช้นะ อ๋อนะ คือมันต้องฝึกเล่นเรื่อยๆนะ ก็เอาใหม่ สมมุติว่าผมจะเข้าชาร์จ โดดเข้ามา ชึบ หัวคมๆ เนี่ย โดดเข้ามาแล้วค่อยให้หัวคมเลย เอาใหม่ สมมุติเรามาทรงนี้แหละ ก็ทำอย่างนี้ก็ได้ สมมติว่าเราแบบว่า จะ แดชเข้าไปเนาะ ชึบ นะ สมมติก็คือผมจะสาธิตให้ดูนะว่าพอเวลาเราแดชเข้าไปอ่ะ มันจะมีจังหวะหนึ่งที่ศัตรูมันเผลอเว้ย เช่นแบบเนี้ย เนี่ย สมมติศัตรูเผลอ สมมติว่าผมจะพุ่ง เข้ามาก็แล้วกัน เห็นไหม มันก็จะมีจังหวะให้เราได้เล่นนะ คือแนะนำนะ ช่วงนี้เอาทัศยะไปเถอะ เอาออสการ์ไปเถอะ แนะนำ ถามว่าทำไม ก็คือแบบว่าไอออสการ์เนี่ย มัน cooldown น้อยกว่าทัศยะนะ แถมทำ damage ได้ดี แต่ข้อเสียของออสการ์ก็คือ มันต้องใช้วิธีการที่แบบ โคตรจะล้ำในการที่แบบพุ่งชน ice wall คือเราต้องตั้ง ice wall ของตัวเองมาก่อนนะ ตั้ง ice wall ตัวเองทีนี้ก็ค่อยแบบว่าไปใช้ skill กับ ice wall ศัตรู เช่นแบบนี้ ทำตามผมนะ ถ้าใครมีออก้าทัศยะก็ลองทำตามผมดู มันก็ช่วยได้เยอะ ก็ลองลากดูนะ ถ้าใครสนใจอยากได้ตั้งค่าดีๆของผมเนี่ย ไปดูที่ช่อง phu playgame ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมาเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย